สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเคนนี่ได้เก็บภาพบรรยากาศหิมะแรกแห่งปีนะครับ 2021 นะครับเพื่อนๆ เราไปดูและไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวของประเทศเยอรมนีที่น้องเคนนี่อาศัยอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ Liebe Leute, ich will euch in diesem Video einmal zeigen, wie groß der Unterschied zwischen Sommer und Winter sein kann. Viel Spaß dabei! ครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ก็คือบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ว่าความแตกต่างกับฤดูหนาวเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆไปดูว่านี่คือฤดูหนาวนะครับหิมะตกครับหิมะแรกครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมได้เลยครับ Hallo liebe Leute, seit ein paar Tagen haben wir auch hier im Norden Deutschland endlich eine weniger Schnee. ครับน้องเคนนี่ขับรถผ่านมาเจอพอดีนะครับหิมะกำลังตกสงสารน้องม้ามากเลยครับเพราะว่าหิมะตกแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับน้องม้าเขาก็คงจะหนาวนะครับขนาดน้องเคนนี่ยังหนาวเลยครับวันนี้-7 องศานะครับเพื่อนๆ ครับนี่คือทะเลสาบนะครับที่ที่เดียวกันนะครับก็คือทะเลสาบบริมาฟาเทอร์นะครับนี่เป็นช่วงฤดูหน้าร้อนนะครับดูสิครับความแตกต่างเราไปดูกันว่าหน้าร้อนกับหน้าหนาวที่ที่เดียวกันนี้มีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับชมบรรยากาศคนละบรรยากาศคนละความรู้สึกเลยนะครับเพื่อนๆสวยไปอีกแบบนะครับ In this video, I want to show you how big the difference between summer and winter can be นะครับ in Germany. ครับเมื่อคืนนะครับ-16 องศานะครับ ที่เมืองบริมาฟาเตอร์เราจะสังเกตเห็นว่า ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับหน้าหนาวเนาะครับเพื่อนๆ ทุกๆอย่างก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเฮาบ่เคยชินกับฤดูหนาวเฮาก็ต้องเจอฤดูหนาวเนาะครับ จากว่า แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งขนาด-16 องศานะครับก็บ่อยากออกจากบ้านเลยครับไปติดตามรับชมต่อไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือสถานที่เดียวกันนะครับเป็นภาพบรรยากาศของท่าเรือที่น้องเคนนี่อาศัยอยู่นะครับเป็นช่วงบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงนะครับเป็นสีสันที่สวยงามมากเลยครับเราไปดูในวิดีโอกันเลยนะครับว่าความแตกต่างระหว่างฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวจะเป็นยังไงบ้างนะครับที่มีหิมะตกลงมาเป็นคนละความรู้สึกเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ For a few days now, we have finally a little snow here in the north of Germany.
ครับกาลเวลาผ่านไปสถานที่เดียวกันต่างฤดูกาลนะครับน้องเคนนี่ก็ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับความแตกต่างระหว่างฤดูกาลของประเทศเยอรมนีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆ ครับเราจะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำเขาจะเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับก็เลยจะเป็นลักษณะของ น้ำแข็งผ่าตรงไปตรงกลางนะครับเพื่อนๆก็คือจะมีน้ำและก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับมีความแตกต่างจากทะเลสาบนะครับก็คือไม่มีความเคลื่อนไหวของแม่น้ำนั่นเองนะครับระดับ-16 องศาก็จะต้องกลายเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่อย่าลืมกดติดตามนะครับ Kenny Thai Cook and Traveler ครับ Thank you for watching and please subscribe for more. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ Auf Wiedersehen. See you next clip. Bye bye.